สูตรอะไรอ่ะ
สูตรอ๋อสูตร สูตร
นี่คือ
สูตรอะไรวะ เอางี้หมีหมีเลเวลหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเกาะหมีแล้วเราจะแบบสอนหมีแบบใกล้ชิดอะสนิทตัวโอเค
โอเคโอเค
แอบชี้สนิทไง
จัดไป เออแบบสนิทแหละแบบ จูบจูบอะ จูบอะ
โอ้โห อย่านะ
ผมบอกนี่จะขนลุก
อย่านะ <laughs> ทำไมมันนานจังเลย
ไอ้นี่ไงไอ้ดันการรถป้ามากำลังกินชาด้วยความอร่อยอยู่นี่ไงตื่นแล้ว ไหนว่าหมีหมีเป็นตัวอะไรวะลืมแล้ว
ตัวอะไรไม่รู้
อ๋อนักบวชหญิงไงเดี๋ยวเราไปหา นักบวชหญิงอยู่ตรงไหนวะยังไง เดี๋ยวหมีเราเราก็หมีใจะเย็นหมีอย่าเพิ่งขยับ เรามาแล้ว
เฮ้ย
หมีระวังหัวใจเต้นแรงหมี
อุ้ยอุ้ย
วิ่งเลยหมีโอ้โหโดนแล้วหนึ่งขีดหมีไปเร็ว โอ้โหไม่นะ หันอย่าเพิ่งล่าพวกเราเลเวลหนึ่ง หมีเพิ่งเลเวลหนึ่งหันอย่า หมีอย่าไปยืนอย่างนั้น
ทำอะ ไม่รู้มันเล่นยังไง มันเล่น
ไม่นะ แม่งเอ้ยทำไมแกต้องมาแกเพิ่งเล่นเลเวลหนึ่ง
ผมเห็นว่าผมเห็นว่าแต่งตัว เหมือนผู้เริ่มต้นก็ขอเลยแล้วกัน
คือมันไม่ใช่เสมอหมีเลเวลหนึ่งจริงจะทำอย่างนั้นยะ เออ หมีนี่ได้หลุดหมีโอ้ my god
ไม่โหลดเหลือนิดนึง
อันนี้มันแซนว่ะหมี เราต้องทำอะไรอะ
ไม่มีสิ่งก่อสร้างข้างหน้าคุณหรือไม่มีชั้นใต้ดินอะไรวะ
เดี๋ยวหมี
อ๋อสร้างข้ามอ๋อก็คือ อ๋อตรงนี้ก็คือสร้างประตูระหว่างต้นไม้กับต้นไม้เงี้ยนะ
ใช่ระหว่างแบบแบบว่าแบบทะลุกำแพงได้อะแล้วเปิดประตูแล้วจะทะลุกำแพงอะ ไม่เป็นไรหมีเราคิดอยู่ว่าเราช่วยหมียังไงดีมันจะไม่มีใครมาช่วยหมีแทนเราเลยเหรอเออนั่นแหละ
อืม อืม มันเฝ้ามันเฝ้า
เฮ้ย ไม่เป็นไรหมีเดี๋ยวเราจะใช้วิชาซิกแซกไปแล้ว เออสวยไปเลยเพื่อนเออไปหมี หมีวิ่งไปเลยไปให้สุดหมี หมีไปเร็วหมี
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไปเลยไปเลยหมีไปไปหมีโอเค
เพื่อนโดนเหรอ
เออช่างมันช่างมันหมี
โอ้โหช่างมัน
ไปเลยไปเลยหมี ไปเลยไปเลยหมีอย่าอย่าแวะอย่าแวะหมีหมีมันเดินมา อ้าวมันไม่เดินวะ เออ หมีมาเดี๋ยวเราหิวให้ออกมาสิ เราอยากหิว <laughs> หมีบอกว่าที่กูเออหมีตัวหมีมันเปิดแล้วมันไม่ได้อะไรนะไอคนที่มันมีอาวุธประจำตัวอย่างตัวหมีมันไม่ได้อะไรนะ
ใช่เหรอมันหยิบไม่ได้เหรอ
ใช่เปิดไปก็อยู่อะไรไม่ได้
อ้าวอืม เฮ้ย
ไป
หน้านี้ฮิวก่อนฮิวก่อน
หิวหิวหิว
มัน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 เฝ้าอ่ะ
นั่นแหละหมี เอาหมีไม่หิวเหรอ ไม่เป็นไร
เมื่อกี้มันเดินมา
มันไม่เดินมาแล้ว
มีอยู่ก่อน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 
หิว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 หมีเพื่อนจะตายแล้วหมีจะต้องไปช่วยเพื่อน หมีเร็วรีบช่วยเร็วไปเลยไปเลย
ไอ้นี่มันใช้ยังไง
ไปช่วยเลยไปช่วยเลย ไปช่วยก่อนค่อยว่ากันหมีช่วยได้ก่อน เฮ้ยไปเร็ว หมีเดี๋ยวมันหมดเวลาเดี๋ยวเพื่อนตายหมีวิ่งไปเลยแบบดับเครื่องชนเราไปอีกก็ได้ เออไปเลยไปเลย
ลาก่อน
หมีวิ่งหมีวิ่งหมีวิ่ง นั่นนะหมีหมีกดหมีกดผ่านต้นไม้กดผ่านกำแพงกดผ่านทุกอย่าง หมีไม่นะอย่า
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มัน
ไม่นะ
ไปละ
ชิบแล้ว
ลาก่อน เราจะคิดถึงเธอนะ
หมีไปเร็ว หมี
มันกดยังไงวะไอ้สัตว์
กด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 ผ่านกำแพงหมีโอ้ my god ไม่นะ ไม่นะ โอ้ my god ไม่ไม่ ไม่ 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 อย่า อย่า หมีหมีตื่นยังหมีหมีไปไกลๆโอ้
มันลุกมัน
my god โอ้ my god จะช่วยยังไงดีวะเนี่ยไม่อย่าอย่า
ลาก่อน เราจะคิดถึงนาย
เออ หมีหมีดิ้นหมีดิ้นโอ้โห เออเออดิ้นไปไปเลยไปเลยหมีอ้าว
พยายามอยู่เฮ้ย มันปล่อยมันปล่อย
ไอ้บ้าไอ้กูนึกว่าหมีออกได้ โอ้โห
ลาก่อนนะ
หมีหมีลุกให้ได้เออ
มันมันมันลุกมันมันฮิวเสร็จมันลุกได้เหรอ
ใช่หิวเสร็จลุกได้
อ๋อก็คือลุกได้เลยนะไม่ใช่แบบ
ลุกได้เลยลุกแบบวิ่งป่อเลยแบบขาแข็งเลยเออแต่ตอนเนี้ยเราโอ้โหเราเปียแล้วเราจับหน้าเก้าอี้เออ แม่งเอ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมหันมันต้องตึงกับเราด้วยเออนั่นแหละสวยหมีวิ่งไปเลยวิ่งไป
มันกดใช้ไงวะ กด R
เออ
เพื่อมอง
เออ
มองอะไร
อันนั้นคือเรียกเพื่อนไงหมีต้องค้างเอาไว้แล้วเดี๋ยวเพื่อนจะตอบรับหมี เออไปเลยไปเลยตัวฉันไปสิ body block ไว้หมอ เออ body block ไว้หมอ body block ไว้หมอ
คืออะไรวะ
เออบล็อกไว้หมอบล็อกไว้หมอสวยหมอ
งง เล่นไม่เป็น แล้วกดกดปุ่มเหมือน เล่น Roblox เลย
กูไปเล่นลมด้วยนะหมอไอ้ไม่ไม่หมออะไรวะไม่นะหมีกูไปหมดแล้วสมองสมองโอ้
ไม่กด
my god ทำไมมันไล่เราล่ะ
ใช่เหรอมันไล่มันไล่ใครมันไล่ใคร
มันไล่เรามันไล่เรามันไล่เราเอ้ยอย่านะ
ไอฮิวยู ฮิวมี
อย่าอย่าอย่าโอ้โหต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่อยากเล่นเราอ่ะหมี เรากากอ่ะ
ยา
เรากากอ่ะหมี
โอ้ถ้าบอกว่าตัวเองกากแล้วเราอะไร
ผู้เล่นเลเวลหนึ่งมันเก่งกว่าเราหมีเลเวลหนึ่งยังเก่งกว่าเลยเราไม่อยากเล่นแล้ว ลบเกมทิ้ง
ยังไม่ได้
งอแงอแออแบ โอ้โหไม่รอดว่ะ
อยู่ไหนอะ
ก็อยู่ตรงนี้ เสมอมา
ตาย ตายเลยเหรอ
ใช่ถ้าหมีไม่มาช่วยภายในสามสิบวิเราจะตาย มันจะได้รับถอยหลังกันนะสามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหก ช่วยได้หมีเร็วๆหมี หมีเปิดประตูมาเปิดประตูช่วยเราเออช่วยตรงๆนี่แหละกดตัวคิวกดตัวคิวเราเลยกดกดเออทำดีมากไปแล้ว มีแต่อ้าว
ไอ้ที่กดไม่เป็น
เอ้ยเฮ้ยหมีวิ่ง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 หมี
อุ้ยอุ้ย
วิ่งวิ่งวิ่งไปอีก
อุ้ยกดกด
วิ่งวิ่งเร็วหมี
อุ้ย พี่มันมาตามมาพี่มาตามมา
ไม่นะหมีโอ้ย หมีต้องรอดนะหมีเราจะไม่ลืมหมีเลย ไปละ
โอ้
ไปละ
ทำไมมันเป็นงั้นน่ะ
ทำไมมัน กล้า
My bad bro I'm so sad
หมีไอ้ผีมันตาแดงไหม โอ้โหแม่งแดงโลบแดงแป๊ดแดงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ลาก่อนเราไปแล้ว
ไม่เป็นไรหมีหมีมาดูพวกเราเล่นก็ได้นะหมี เข้ามาใน
รอดไหม
โหมดสังเกตการณ์นะกด เอ เอส ซี แล้วก็เป็นโหมดสังเกตการณ์ มันจะกดดูเพื่อเล่นแบบ real time time real ได้ เอ๋ยมาดิ เอ้ยอะไรล่ะเอ้ยไปละ
เฮ้ยเอาวะ
บ๊ายบาย เน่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 
เราไม่ช่วยเพื่อนหรอ
ช่วยทำไมแล้ว
เราก็หนีได้เหมือนกันนะ
เออนี่ไง
เป็นยานะ
สุดยอดเลยพวกเราเสมอนะอย่างไรก็เสมอนะ หมีเลเวลหนึ่งหมีเล่นเก่งแล้วเมื่อกี้มันแบบเจอคันเลเวลยี่ร้อยยี่สิบเลยอะเออ
เดี๋ยวกด skill ไม่เป็นเลย
เออไม่เป็นไรค่อยๆหัดเล่นไปนะน้อง
เดี๋ยว